สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพบกับยายกบคนโคราชนิทานก้อมพี่น้องจ๋า เกี่ยวกับการทำคลิปเรีลตอนที่ 9 เพื่อนๆ จ๋า ตอนที่ 9 เนาะเพื่อนๆ เนาะ หลังจากที่เทสไลฟ์สดมาราธอน 3 ชั่วโมงในรอบเช้าตั้งแต่ตี 5 เพื่อนๆ จ๋า กลับมาไลฟ์สดรอบค่ำเหมือนเดิมเพื่อนๆ มารอบค่ำเหมือนเดิมเนาะ ในวันที่ 4 เพื่อนๆ จ๋า ในวันที่ 4 อยากรู้ว่าจะได้ผลขนาดไหนเนาะเพื่อนๆ เนาะ อยากรู้ว่าจะได้ผลขนาดไหน ก็มีเพื่อนๆ เพิ่นเนี่ย ตอนที่ยายกบไลฟ์สดก็มีเพื่อนเข้ามาพูดคุยนำยายกบเนาะเพื่อนๆ จ๋า เข้ามาคุยในเราไลฟ์สดเนาะเพื่อนๆ ยายกบก็เรียกบ่ถูกเพื่อนๆ จ๋า เข้ามามีส่วนร่วม เข้ามามีส่วนร่วมในการไลฟ์สดเนาะเพื่อนๆ เนาะ ก็ได้พูดคุยทักทายกันไปเนาะเพื่อนๆ จ๋า ในวันที่ 4 เด้อเพื่อนๆ เด้อ ในวันที่ 4 ก็โอเค ทักทายพูดคุย เพื่อนๆ ก็มาให้กำลังใจยายกบเช่นเดิมเนาะเพื่อนๆ จ๋า เข้ามาให้กำลังใจยายกบเช่นเดิม ซึ่งพอหลังบ่าย 2 ไปยายกบก็เข้าไปดูแดชบอร์ดอีกในวันที่ 4 ที่ในทำการเทสเนาะเพื่อนๆ เนาะ เทสไลฟ์สดมาราธอน ซึ่งน้องชาย ทางน้องชายคนประไทยเหมือนกันก็เข้ามา โอ้ พี่กบคือไลฟ์คักแท้ ว่านะ เหนื่อยเด้พี่กบเอ้ย นู่นนี่นั่น ก็เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ก็มาให้กำลังใจแนะนำกันเนาะเพื่อนๆ ก็ยายกบก็ขอขอบคุณน้องชายเด้อเพื่อนๆ จ๋า ที่เข้ามาทักทายพูดคุย ซึ่งก็ยังบ่ได้ ยังก็แค่คุยกันเนาะ วันนั้นยังบ่ทันได้ น้องชายบ่ทันได้เข้า ยังบ่ทันได้เข้ากล้องกับยายกบเนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆ คนอื่นเข้ามาพูดคุยกับยายกบเนาะเพื่อนๆ จ๋า ซึ่งผลประกอบการเพื่อนๆ ผลประกอบการจากที่ได้ 31,600 กว่าเพื่อนๆ จ๋า กะไปเป็นที่ 32,100 กว่าๆ คะแนนเนาะเพื่อนๆ นาทีเนาะเพื่อนๆ จ๋า 32,000 แล้วเพื่อนๆ ขยับมาแล้วเด้ 32,000 แล้วเด้ จากผลประกอบการ 4 วันเพื่อนๆ จ๋า 4 วันได้ขึ้นมาเป็น 32,000 ยายกบกะ โอ้โห เพื่อนๆ จ๋า ผลประกอบการฉันโอเค ถ้าได้วันละ 300 นาทีก็ถือว่าโอเค 300-400 นาที รวมกันลงคลิปเรียลนำ คลิปยาวนำ ไลฟ์สดนำ นู่นนี่นั่นเนาะเพื่อนๆ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดี บ่ลดเนาะเพื่อนๆ เนาะ บ่ลดลงก็ถือว่าโอเค ยายกบก็ยังภูมิใจ ยังพอใจเด้เพื่อนๆ จ๋า เพียงพอพอเพียงเนาะ ก็คิดว่า แต่ก็คิดว่า โอ้ คงอีกนานเนาะเพื่อนๆ จ๋า ความฝันของยายกบใน 60,000 นาทีคงจะอีกนาน อีกเป็นเดือนก็คงจะไม่ได้ กะปลอบใจตัวเองอยู่เพื่อนๆ จ๋า กะปลอบใจตัวเอง แต่ก็ยังให้กำลังใจนะตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนๆ เนาะเพื่อนๆ จ๋า ก็ให้กำลังใจเพื่อน แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองไปในตัวด้วยเนาะเพื่อนๆ เนาะ ซึ่งกะไลฟ์สดมาแล้วเพื่อนๆ จ๋า ไลฟ์สดมาแล้วกะรู้แล้วแหละว่าต้องไลฟ์เหนื่อยขึ้นนาทีถึงจะขึ้นเนาะเพื่อนๆ เนาะ ก็ได้ไลฟ์สดมา ได้ไลฟ์สดมาในผลวันที่ 4 เพื่อนๆ จ๋า แล้วเมื่อวานนี้ในผลวันที่ 5 เพื่อนๆ จ๋า ในผลประกอบการวันที่ 5 ซึ่งวันนี้ยายกบมานั่งไลฟ์สด โอ้ มานั่งทำนิทานก้อมนิทานสั้น เป็น EP EP ในแต่ละขั้นตอนที่ยายกบได้ผ่านพบมา อาจจะข่าวข้ามกระโดดไปแน่เนาะเพื่อนๆ เอาแบบคร่าวๆ ให้เพื่อนๆ ได้พอสังเขปกันเนาะเพื่อนๆ จ๋า อาจจะบ่ลงรายละเอียดว่าเป็นมาแบบไหนอะไรยังไงเนาะเพื่อนๆ ก็เอาประสบการณ์ตรง จนเมื่อวานนี้มีน้องชายหล่า คนประทายคือกันเนาะ ก็ได้เข้ามาพูดคุยกับพี่กบว่าพี่กบลองไลฟ์สดแบบนี้ก็มาเข้าร่วมวิดีโอเนาะ รอดูวันนี้ว่าผลประกอบการในการมีเพื่อนๆ เข้ามาพูดคุยกับยายกบจะเป็นยังไงเนาะเพื่อนๆ จ๋า จะเป็นยังไงในวันนี้ ซึ่งยายกบยังบ่ทันได้ถึงบ่าย 2 ยังบ่ทันได้อัปเดตเพื่อนๆ จ๋า ถ้านาทีขึ้นมากขึ้นน้อยเดี๋ยวจะอัปเดต EP ที่ 10 หรือว่าตอนที่ 10 ต่อไปเนาะเพื่อนๆ เนาะ ตอนนี้ยายกบก็ได้เวลาลงอันจากทำคลิปยาวแล้วเพื่อนๆ จ๋า เพราะว่าวันนี้ตอนที่ 9 ตอนที่ 10 มาแล้วเนาะเพื่อนๆ ตอนที่ 9 เนาะ เดี๋ยวรอผลประกอบการวันที่ 10 พรุ่งนี้จะอัปเดตให้เรื่อยๆ เพื่อนๆ จ๋า อัปเดตไปเรื่อยๆ เนาะ ว่ายายกบทำแต่ละวันไปแบบไหนได้ยังไงนาทีเนาะเพื่อนๆ จ๋า อาจจะช้ามั่งอะไรมั่ง เจออุปสรรคมากมายเพื่อนๆ จ๋า สำหรับตัวยายกบ แต่ยายกบกะบ่ท้อ กะอยากมาให้กำลังใจเพื่อนๆ สู้ไปนำกันเพื่อนๆ จ๋า ช้ามั่งอะไรมั่ง หนทางมันก็มีอุปสรรคเนาะเพื่อนๆ มันอยู่ที่เราเนาะเพื่อนๆ อันนี้ยายกบเอามาตีแผ่เด้อเพื่อนๆ จ๋า เอามาตีแผ่ เอามาบอกต่อเป็นประสบการณ์ของยายกบล้วนๆ เพื่อนๆ จ๋า ทำคลิปเรียวแบบงงๆ เนาะเพื่อนๆ จ๋า แต่ตอนนี้หลายๆ ท่านก็ได้ออกมาให้ความรู้ เพื่อนๆ ก็จะได้รู้แนวทางเนาะ ทางตรงบ่ได้ทางอ้อมเด้อเพื่อนๆ ไปสู้กันต่อจ้า สำหรับคลิปนี้ลงไว้แค่นี้เพื่อนๆ จ๋า ไปเจอกันต่อตอนที่ 10 ตอนหน้าเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ